สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องเข้ามาเบิ่งสวนเงาะจ้ะ กำลังเก็บมือแหลกพี่น้องพิกัดกะอยู่บ้านเกษตรสมบูรณ์จ้ะพี่น้องอำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลจ้ะ เขามาซอยหยวกพี่น้องง่ายๆเลยพิกัด เป็นแปลงของแม่นางจ้ะ เดี๋ยวพาเขาไปเบิ่งเพิ่นเก็บผมพ่อใหญ่ไส้ก็กำลังเก็บอยู่ เพิ่นตอยเอาพี่น้องนี่ พ่อใหญ่ไส้ว่าเงาะคือโลนหลายแท้เต็มผืนไปได้เดียวเพิ่นตอยไว้แล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิอุดหนุนน้ำแม่ไปกินจ้ะลูกชายมากินแห้งเงาะนี่
อืม
แม่นางหวัดดีค่ะเจ้าของแปลงจ้ะ เก็บเงาะอยู่มื้อนี้ออเดอร์จักโลแม่
ห่วยร้อยโล
ร้อยกิโลป่ะจ้ะ
จ้า
โอ้ พื้นที่ทั้งเบิดจักไรแม่ ปลูก
จักไรหนูหนูสิบแปดบ่
ปลูกเงาะ
สิบแปดไรจ้ามีมีหลายอย่างเบิดทั้งเบิดนั่นล่ะ
ปลูกบักเงาะสิบไร่
บักบักงอนนี่จักไรหนู โอ้บ่เอา
ส่วนลูกสาวเพิ่นสวัสดีค่ะสวัสดีบัดทุกคนเด้อจ้าเด้อ
ตอบเพิ่น
<laughs> คุณผู้เพิ่นขึ้นลงมาละ เดี๋ยวสิเข้าไปทางใน
เก็บมาให้ยายเลยยายสิเป็นผู้ดี
แม่เงาะพันธุ์ใดจ้านี่
ทุเรียนจ้า
โอ้ <laughs>
ทุเรียน
เงาะโรงเรียน
แม่นหัวโรงเรียนเออทุเรียนวะ <laughs> บอกว่าโรงเรียนทุเรียนมาสั่นฝุ่นทุเรียน
เงาะโรงเรียนเนาะเอาผิดเงาะทุเรียน <laughs> เงาะโรงเรียนจ้ะเดี๋ยวพาเบิ่งเงาะแม่เรามีสวนทุเรียนนำ พาเบิ่งเงาะนำ
กำลังอุ่นตูนฝืน
นี่อุดหนุนน้ำเพิ่นไปสิบกิโลพี่น้องน้องเตมากินแห้งน้องท่านว่า โอ้ย สดๆเนาะ สวัสดีค่ะ
ฝุ่นไปบอกก็นั่งบุ๋มฝุ่นพูดจะของดี
จ้ะ เอาเอาเอาไม้มาติดน้องเพิ่นก็ได้นี่
เอาไปติดหนองไป มาเอามาเอาด่ามาอ่ะ
ทั้งซื้อทั้งแถมนะคะ
ทั้งซื้อทั้งแถมโอ
อ้าว
้
ให้ไปเลยสิบโลครึ่ง
สิบโลครึ่งพี่น้อง จ้า มาอุดหนุนหอดสวนเลย มาเที่ยวสวนได้เปิดสวนบ่จ้านี่
ย่างย่างค่ะ ยังบ่ทันเปิดเพราะว่าบักเงาะบ่ทันได้ ออกเนาะกำลังออกใหม่ค่ะ
ค่ะ โอ้
เดี๋ยวให้มันเต็มที่ก่อนจังสิเบิ่งอีกทีค่ะ
กำลัง ค่ะค่ะ
เพิ่งได้เก็บ
เงาะที่เห็นนี่อายุจักปีจ้ะนี่ต้นใหญ่ๆนี่
จักปีอะไรยาย
เศร้าเลยหนู
อู้สามปีแล้ว
ค่ะ มันมีสองสองรุ่นค่ะ
ค่ะ
รุ่นสิบปี รุ่นเศร้าปีค่ะทั้งเทิงทั้งเทิงจะเป็นต้นน้อยค่ะ
โอ้ ค่ะ ตัวใหญ่ๆนี่สามปีแล้วเนาะ
แมนค่ะ
อุ้ยพี่น้อง
เศร้าปี
จ้ะ ปีที่แล้วได้จักตันแม่ปีที่แล้วดกบ่
ปีที่แล้วบ่ค่อยเป็นหน่วยค่ะปีนี้หน่วย
ค่ะ
หน่วยดกกว่าสองสามปีที่ผ่านมาอยู่ค่ะ
โอ้ หน่วยดกกว่า
แม่น
จ้ะ
ทุก
คันสมมุติมีแม่ค้าอยากมารับอยู่สวนไปขายจั่งสิได้บ่จ้ะนี่
ได้ค่ะคันออกเต็มที่นี่มาเลยค่ะ
ขอเบอร์โทรไว้ได้บ่ค่ะ
ได้ค่ะได้ได้
อ้าวเบอร์โทรเนี่ยจ้ะ
เบอร์ศูนย์แปดสอง
จ้า
หนึ่งสี่หก
จ้ะ
แปดหนึ่งเก้าสามค่ะ
จ้ะซื้อจังไดค่ะ
ซื้อสวนอ่าซื้อบุ๋มค่ะ
ซื้อบุ๋มเนาะเจ้าของสวนเนาะจ้ะเนาะ
ค่ะ
โทรมาเลย
หรือหรือว่าบางคนก็เอิ้นสวนพ่อใหญ่อันวิชัยพ่อใหญ่สุขชัยอย่างนี้นะคะ
จ้า สวนพอวิสัยเนาะ
ค่ะซอยซอยหยวกค่ะ
ซอยหยวกจ้ะสวนใหญ่ก็มูละแปลงนี่แม่นบ่ค่ะ
ค่ะอยู่ในซอยนี่ก็ใหญ่ๆกว่าหมู่ละค่ะ
จ้ะ ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เราก็บ่ทันเปิดเนี่ยออเดอร์พี่น้อง
โอ้ออเดอร์พี่น้อง
<laughs> พี่น้องอยากให้เก็บก็เลยเก็บให้เพิ่น้
ค่ะ โอ มันก็เริ่มกำลังเริ่มแดงๆเนาะค่ะเนาะ
แม่นค่ะมันสีแดงรุ่นรุ่นรุ่นปลาใหญ่เนี่ยค่ะ
จ้ะ
ม่วนหน่อยยังบ่ทันได้ได้ได้ให้ญ่
โอ ปีที่หลายสุดได้จักตันจ้ะได้จดไว้บ่เงาะ
ปีหลายสุดบ่คะก็สิได้เป็น สิบตันพุ่นแหละเนาะ
สิบตันพุ่นบ่โอ้ย
ค่ะ แต่มันก็บ่ได้แบบนั้นมาหลายปีค่ะบ่ค่อยเป็นหน่วย
ปีที่แล้วนี่สวนใดก็บ่ค่อยมีเนาะจ้ะเนาะ
แม่นค่ะปีปีนี้สวนใดก็กระดกค่ะ
เงาะ ปีนี้ดกทุกสวน
แม่นค่ะ
บาทราคาเริ่มต้นนี่เฮา ขายล็อตแรกนี่เท่าใดค่ะนี่
ออกยี่สิบห้าบาทค่ะ
ยี่สิบห้าบาท
เขากลับไปขาย สามโลร้อย
โอ้ ต้องมีขั้นต่ำบ่จ้ะ จังสิได้โลละยี่สิบห้าบาทอยู่นี่
อ่าก็ร้อยโลขึ้นไปค่ะ
ร้อยโลขึ้นไปเนาะจ้ะเนาะ
ค่ะคันเอาย่อยเฮาก็ อ่าสิบโลไหมค่ะสิบโล
โอ้สิบโลขึ้นไป
สิบโลสองร้อยห้าสิบค่ะ
จ้ะขั้นต่ำแค่สิบโลเนาะ
แม่นคันเอาย่อยกว่านั้นเฮาก็ขายสามสิบบาท
โอ้
ค่ะ
มาเด้อพี่น้องเด้อ มาอุดหนุนเงาะจ้ะ
ก็ สำหรับสำหรับผู้ที่ซื้อกินก็ได้คู่มือค่ะได้อยู่แม่นเริ่มแล้วค่ะแต่ว่าคันสิออเดอร์เอาไปขายก็ก็ยังอยู่ค่ะเพราะว่ามันเพิ่งออกค่ะ
ได้คู่มือเนาะ จ้ะ ค่ะ
กำลังเหลืองคือจังซั่นนะคะมันก็
โอ้ คันผู้สีมา ซื้ออยู่สวนไปกินจังสีได้อยู่เนาะจ้ะเนาะ
แม่นมื้อวานก็มื้อวานมาเขามาแต่หาเห็ดเขาก็แวะจั่งซี้ผู้ละอ่าสิบโลยี่สิบโลก็เก็บอยู่ค่ะ
โอ้จ้ะจ้ะจ้ะอยู่สวนตลอดอยู่แม่นบ่ค่ะ
แม่นค่ะอยู่ตลอดอยู่
ค่ะอืมนี่ เงาะสดสด ดินแดงเด้อพี่น้องสวนผลไม้ดินแดง คล้ายๆดินภูเขาไฟทางศรีสะเกษละจ้ะ ทุเรียนเพิ่นก็มีเงาะก็มีเป็นเกษตรผสมผสานเนาะจ้ะเนาะ
ค่ะมีมีเงาะกับ ทุเรียนนี่ล่ะค่ะ
เป็นหลักเนาะจ้ะเนาะ
ค่ะ
ทุเรียนอายุจักปีละจ้ะนี่
เพิ่งเพิ่งเป็นลูกปีที่สองค่ะ
บ่โอ้ย เฮ็ดได้ดีแห้งพี่น้อง
ปีกายได้กินสามหน่วย
บ่ อันต้นพันธุ์พันธุ์ใดค่ะนี่
อันนี้พวงมณีค่ะ
บ่สมพ่อหน่วย
กับเพิ่งเคยเฮ็ดใหม่คือการปีที่แล้วบ่เป็นหน่วยพวงมณีนี่เป็นปีแรกค่ะ
ค่ะ
ปีกายบ่ได้กินพ่อหน่วย
โอ้ บ่ เป็นเป็นหน่วยจักต้นละจ้ะสำหรับบักอันทุเรียนนี่
อ่าพวงมะนีมีสองต้นค่ะตอนนี้มีมีหน่วยอยู่สิบห้าต้น
อืมตอนนี้มีหน่วยอยู่สิบห้าต้น
จ้ะกระปูบักน้อยนาซับน้ำ
บักเขียบน้ำเนาะ
บักเขียบกะกำลังสิแก่ค่ะ
โอ้ทางนี้เป็นหมอนทองแม่นบ่ค่ะนี่
แม่นมีพวงมณีสองต้นนอกนั้นก็เป็นหมอนทอง
ได้นับหน่วยไว้บ่จ้ะสวนนี่จักหน่วย
ก็ว่าประมาณร้อยร้อยกว่าหน่วยค่ะปี
ร้อยกว่าหน่วย
ปีกายได้กินสามหน่วย
บ่
ปีนี้ได้ร้อยกว่าหน่วยค่ะ
ขายจังไดจ้ะนี่ให้พี่น้องเฮาเข้ามาจองบ่
มัน มันมันมันบ่ได้ทันจองดอกค่ะเพราะว่ามันจักสิขายแนวใดเนาะ
บ่ เออเออยังบ่ทันโหขายเพราะว่าออก
ยังบ่ทันโหขาย
ออก
ออกไม้ออกไม้
ออกใหม่
จ้ะ
ขออนุญาตเบิ่งได้เด้อจ้ะเด้อโอ้ยต้นจักปีก็จ้ะนี่
ประมาณหกเจ็ดปีอะค่ะ
หกเจ็ดปี
แม่น
อุ้ยต้นนี้ดกต้นนี้มีแต่หน่วยใหญ่ๆเนาะจ้ะเนาะ
ค่ะนี่นี่ต้นนี้ต้นนี้ดกนี่ค่ะ
อืม จ้ะไปไปเบิ่งทาง
ต้นทางนี้
อืมปลูกผสมผสานกันเนาะอุ้ยจังหน่อยกับบักเขียบออกเนาะค่ะเนาะ
แม่นค่ะบักเขียบก็จะออกเนี่ยค่ะคือต้นนึงสิ
จ้ะ อุ้ยต้นนี้บ่ใหญ่เนาะบ่ใหญ่ซ้ำโมแต่ว่าหน่วย
บ่ใหญ่ค่ะแต่ว่า
งามโอ้นี่อุ้ยเขาทาพี่น้อง
งาสิหักอะ ต้นน้อยต้นน้อยสิหน่วยดกแต่ว่าต้นใหญ่ต้นใหญ่อยู่แต่ว่าหน่วยหน่วยบ่ดกแต่ว่าหน่วยเขาสิงาม
ต้น จ้ะ
ผู้เขาสิใหญ่
ค่ะโอ้ยหน่วยใหญ่แห้งเนาะ
ค่ะ
อยู่เสยเนาะจ้ะเนาะหน่วยนั่นแหมโอ้ยบ่หล่นเลย
อยู่ <laughs> สิได้มาจองไว้อีกอีดอกย้านเพิ่นบ่รับน้ำหนักบ่ไหว
เออ ค่ะ โอ้ยแต่อันซ่อนบักเขียบนี่จักปีจ้ะมันเป็นหน่วยนี่นี่ดกดกนี่
บักเขียบบ่แม่นประมาณสองปีนี่แหละจ้ะบักเขียบ
โอ้ ย
นี่ต้นนี่ต้นนี่ต้นใหญ่กว่าหมู่
จ้ะ
หน่วยเพิ่นก็บ่ดกปานใดแต่ว่าก็พอดีต้นเพิ่นแล้วก็หน่วยเพิ่นก็จะทรงสวยนะคะทรงทรงพอดี
ระวัง เออ ค่ะ โอ้ต้นนี้เนาะ
บ่ได้ห้อยเลยบ่ได้บ่ได้โยง
บ่ได้ห้อยได้โยงคือสวนอื่นเลยเนาะธรรมชาติเนาะจ้ะเนาะ
บ่ค่ะ ธรรมชาติเลยค่ะ
เพิ่นอยู่แบบธรรมชาติเลยจ้ะโยงกับส่วนหน่อยหน่วยที่ใหญ่แห้งอีหลีเนาะจ้ะเนาะ
อืม โยงลองเบิ่ง
อืม
ปีปีหน้าสิได้เฮ็ดโยงอยู่ดอก
จ้ะ
เพราะว่าเพิ่งได้เคยเฮ็ดเนาะแต่กี้ตาตาเป็นคนเฮ็ด
อืม จ้ะ
เดี๋ยวนี้ตาบ่สบายแล้ว
โอ้ ตาบ่สบายวางมือให้ลูกบ่
วางมือแล้ว
โอ
ลูกก็
้
กรีดยางนำแหน่หลายอย่างก็
ค่ะ
เฮ็ดแบบธรรมชาติผสมนำ
จ้ะโอ้นี่หมากสุต้นอโลดดงผลไม้อีหลีตัวนี้
นี่ นี่ นี่ต้นนี้น้อยแต่ว่าดกกว่าหมู่ในสวนเลยค่ะทุเรียนตัวนี้
อืม ค่ะ นี่ละเพิ่นว่าดงผลไม้เนาะมีครบอีหลีเทิงบักเขียบทุเรียนบักเงาะมีหยังอีกบ่ค่ะนี่
กะฟังทั้งผุนก็จะเป็นมันสำปะหลังค่ะ
โอ้
ยามนั้นเอามันออกก็ปลูกแตงปลูกบักแตง
จ้า โอ้เขาท่าเขาท่าจ้ะ
นี่ต้นนี้ดกโกโม
ต้นนี้บ่แม่นเกือบ
หน่วยเพิ่นก็จะหน่วยบ่ใหญ่
ยี่สิบหน่วยอยู่บ่จักเนาะจ้ะเนาะ
อ่าตอนแรกนับมีสามสิบค่ะแต่ว่าก็บ่ฮู้ว่าครบบ่
ค่ะ อืม สำหรับวิธีการปลูกวิธีการดูแลกะ
สาวกว่าหน่อย
สิเคยถ่ายให้เบิ่งหลายๆคลิปอยู่สวนนี้เฮ็ดจั่งใดเนี่ยค่ะ
ก็ รดน้ำฉีดยานี่แหละจ้ะ
ค่ะ น้ำได้หดดุบ่
รดน้ำฉีดยา แต่แต่ที่แรกก็บ่ค่อยดูค่ะเพราะทุเรียนเพิ่นบ่มักน้ำก็เฮ็ดไปนำศึกษาไปนำนะคะ
จ้ะ อ๋อ
เพราะว่าเบิ่งใน YouTube ไปนำ
โอ้เบิ่งใน YouTube เอา
ค่ะเรียนเรียนนำ YouTube ไปพร้อม
ค่ะ
เฮ็ดไปนำเฮ็ดหา
อืม
เฮ็ดหาไปพร้อม
ค่ะ เป็นผู้ดูแลต่อจากพ่อเนาะจ้ะเนาะ
ค่ะ ต่อจากพ่อ
ค่ะไป
ก็เรียนรู้ไปนำจากจาก
ออกไปเบิ่งทางบักเงาะต่อ
จากของจริง
จ้ะ
นี่บักเนาะเขียบก็ใกล้ใกล้ใกล้สิแก่แล้ว
บักเขียบเริ่มสิตาตีแล้วเด้นี่ ปีที่แล้วได้ขายแล้วบ่ค่ะบักเขียบนี่
แม่นค่ะได้ขายอยู่แต่บ่หลาย
อืมปีนี้
แต่ว่าปีนี้ดกอยู่
เต็มที่เลยเนาะจ้ะเนาะ
ค่ะบัดยามฉีดยาเราก็ฉีดใส่กับ
อืม
อันนี้ไปนำ
อัน บักเขียบปีที่แล้วขายโลจักบาทจ้ะ
บ่แม่นโลละซาวบ่ค่ะ
โลละซาว
โลละซาว
ปีนี้คือสิมีพอได้ส่งแม่ค้าอยู่เนาะค่ะแหนมเบิ่งเนาะ
แม่นก็สิขายคู่กันไปนี่แหละจ้ะกับบักเงาะบักทุเรียนนี่ล่ะค่ะ
เออขายคู่กัน จ้ะโอ้หลาย
โอ้ยหาทางออกบ่เจอ
เริ่มตาตีแล้วตัวนี้เนาะ
ค่ะ
หน่วยใหญ่พี่น้อง อ่าสอดลงมาทางผีกับทุเรียนจ้ะพี่น้อง
อันนี้พวงมณีลูกสิน้อยๆต๊อกป๊อกแต๊กแต๊ก
จ้ะ โอ้ พวงมานี่พี่น้อง พี่พี่น้องเพิ่นเกาะลงเต็มพื้นเลยจ้ะ ว่าแต่สิบกิโลขึ้นเนาะจ้ะเนาะได้ ได้โลยี่สิบห้าบาทสวนนี่
แม่นค่ะ
ค่ะมาเอาเลยเด้อพี่น้องไปขายไปกิน <laughs> ผู้มาทายอุดหนุนก่อนหมู่เลย <laughs> เปิดงานเลยจ้ะ
อะไรทำงานเปิดงานให้ยายด้วยเนาะ
ค่ะเปิดงานให้ยายขายดีๆจ้ะ <laughs> เออแถมน้ำพร้อมใจดีแห้ง
เขาก็แถมให้น้ำแน่อยู่ มาแหกหมันใหม่เด้นี่ หมันคักคัก
<laughs> จ้ะ
เปิดงามงามดีอย่างต่างหากนะเจ้า แดดกำลังเจมเจม
เออ
หมาเงาะสวยๆ
พามาเบิ่งสวนเงาะจ้ะพี่น้องเพื่อผู้ใดอยากกินเงาะสดๆจากสวน พาลูกพาหลานมาเที่ยว สวนผลไม้อำเภอน้ำยืนเฮาจ้ะ
มันจัดงานเมื่อไรบุ
อืม ให้ไหล อืม เก็บกองไว้เด้อผู้ขับรถเหยียบบักเงาะ <laughs> เออ
เก็บของไว้เลย
เก็บแล้วบ่ <laughs> เออ
เก็บแล้วแล้วมาสั่นย่างแต่ห้าวเอาขู่ไปใส่ไปเลย
พิกัดเข้ามาง่ายๆกะ เส้นสองหนึ่งเจ็ดหนึ่งพี่น้องเดชน้ำยืนมา กะสิอยู่ฝั่งขวาจะจากเดชเข้ามาซอยหยวกเข้ามาเลย หรือเขามาทางบันบุก็ได้แต่ว่าซอยมีป้ายบ่หือฝั่งนี่หือ ฝั่งนี่บ่มีป้ายเนาะ
บ่บ่มีค่ะบ่บ่มีป้ายเลยวัดอ่าอุบลวันค่ะซอยเลยวัดอุบลวัน
จ้ะ จ้ะโทรสอบถามเส้นทางก็ได้ค่ะ เดี๋ยวสิแปะเบอร์โทรไว้ใต้คลิปให้อีกเทื่อนึง
มีแต่ป้ายอุบลวันเนาะหนูเนาะ
จ้ะ
อ่ามีแต่ป้ายวัดอุบลวันค่ะ
คันมาทางเส้นสองหนึ่งเจ็ดหนึ่งเนาะมันสิมีป้ายซอยหยวกอยู่ทางขวามือจ้ะถ้ามาทางน้ำยืนก็สิอยู่ทางซ้ายมือพี่น้อง
ซอยอยู่อะค่ะ
มาง่ายๆสวนใหญ่กว่าหมู่พี่น้องสวนนี่ ในเขต
ซอยนี้
ซอยนี่ <laughs> คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่จ้ะพี่น้อง ขอบคุณแม่แม่นางจ้าขอบคุณ
ค่ะชื่อ
เจ้าของแปลงนำ
ค่ะ
ค่ะ มาอุดหนุนหลายๆเด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีจ้า